สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะไปขนของกันนะครับ มีงานด่วนกันเข้ามานะครับ ดูเหมือนเงียบๆเหมือนกับทุกวันเลย คุยปกติ แต่อยู่ดีๆปิดงานได้นะครับ ก็เลยได้งานนี้ไปนะครับ เป็นงานด่วนนะครับ ขนย้ายมอไซค์นะครับ เหมือนว่า รถมอไซค์เขาจอดไว้แล้วมันเสียนะครับ เลยจะเอาไปซ่อมที่ศูนย์นะครับ เลยเรียกใช้บริการเรา คุยกันช่วง 9 โมงกว่าๆนี่เองนะครับ ประมาณ 9 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ตกลงเอากันเลยนะครับ โอนมัดจำเสร็จเราก็มาให้ทันทีนะครับ ลูกค้านัดประมาณ 10 โมงบวกลบ อาจเลทได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีรถก็ติดนะ ช่วงนี้ก็ ทำงานวนเวียนอยู่แถวๆมอธรรมศาสตร์นี่แหละนะครับ 2-3 วันติดละช่วงนี้ งานเล็กๆน้อยๆครับ ของชิ้นเดียวตลอด นี่ก็อยู่ในมอธรรมศาสตร์นะครับ อยู่แถวท่ารถตู้ว่างั้น เขาบอกรถเสียอยู่แถวนั้น ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวไปถึง ค่อยสอบถามอาการดูอีกทีนะครับ เราก็สอดรู้สอดเห็นไปเรื่อยๆ ชึบมาถึงแล้วนะครับ เป็นท่ารถตู้นะครับ สำหรับที่จะไปแถวฟิวเจอร์ไปในกรุงเทพอะไรเงี้ย เขามา ขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ท่ารถตู้ที่ใหญ่พอสมควรนะครับนี้ยกขึ้นไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า มา2คนนะครับ ถ่ายไม่ได้ จากการสอบถามนะครับ เหมือนว่าเขาจอดมอไซค์ทิ้งไว้นะครับ แล้วล็อกคอนะครับ แล้วทีนี้มา ผมเช้ามานะครับ กลับมาจากที่อื่น แล้ว อะไรไขกุญแจตรงล็อกคอไม่ได้ครับ แต่จริงๆรถอะไรก็สภาพปกตินะครับ แค่ มันล็อกคอนะครับ ขันออกไม่ได้นะครับ เขาก็เลยจะเอาไปซ่อมที่ศูนย์นะครับ เพราะว่ารถปีเดียว ซื้อมาปีกว่าเอง ให้ที่ศูนย์ทำให้น่าจะดีกว่านะครับ ดีกว่าไปร้านซ่อม ว่าอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ศูนย์ Honda นวนครคลองหลวงนี่เองนะครับ หลังตลาดโรงเกลือนี้ไป นี่ลูกค้าก็ขอติดรถไปด้วยนะครับ ไป ติดต่อที่ศูนย์ นี่แหละครับ บางวันก็มีงานไม่มีงานครับ เราก็ต้องอดทนกันต่อไป ขอให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะ ของชิ้นเดียวก็ขึ้นลงง่ายหน่อยนะครับ แป๊บเดียว ถึงมือช่างแล้วไม่ต้องห่วงว่างั้น เดี๋ยวจัดการให้งั้น เหมือนเขาเอาน้ำยาอะไรไม่รู้ฉีด ตรงมันล็อกนะ อาจจะประมาณว่าเปิดรูกุญแจไว้นะครับ แล้วเมื่อคืนฝนตกอะไรประมาณเนี้ย น้ำเข้าหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ ระบบ รุ่นใหม่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับ งานของเราวันนี้ ก็มีงานเดียวครับ พรุ่งนี้ก็ยังไม่มี แล้วก็ยาวไปถึงสิ้นเดือนเลย เงียบ ก็รอลุ้นไปวันต่อวันนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตรถรับจ้างขนของ หลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาว่าพี่รับสมัครงานไหม รับรถร่วมไหม ไม่ได้รับนะครับ ของผมก็ยังไม่ค่อยมีวิ่ง ถ้าช่วงไหนมีวิ่งเยอะๆอาจจะรับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ